แม่นี่ตัวนึง
โอ้
โอ้คน
ข้านี่ก็ได้
คือบ่เห็น
มันเป็นจังซี่แหละพวก
มาทำกันตัวต่อกันขาวเปิ
เอาปลาขาวก่อน
ด สุดยอดครับเก็บเอามาเก็บใส่นี่บ่ถังนี่บ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาพี่น้อง เออ บ่ถือจีนะ
มาแห่งสิหลายกว่านี้เนาะ
ไอ้ แมน
เห็นบ่
ครับ เอาปิดฝาไปครับผมเดี๋ยวรุ่นปลาคอนี้น้ำกันต่อไปครับผมบรรดาสิเปลี่ยนวัง
นำมา
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องนะครับ ในประเทศต่างประเทศนะครับผม แดดร้อนๆพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นบ้านแห เนาะครับ อุณหภูมิบ่ร้อนไปหรอกครับ38องศา เนาะครับตอนนี้ก็ช่วงสีเที่ยงแล้วครับ หม่องลงคือสันแท้ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาพี่น้อง เออ บ่ถือจีนะ
มาไปเอาไปขึ้นแล้วมาปลดไหมวันไหม
ครับอากาศร้อนๆพากันมาเล่นน้ำครับผมนี่ครับกัก ฟังนี่กักด่างครับมื้อนี้กักบ่ไกลนะครับ
น้อย
กักหน่อยๆเอ๊ะ
มันออกจากไพ่พุ่นละ
บ่ถือแล้วครับนี่ปลารับแขกครับผมปลาขาวหัวแข็งโอ้
นั่นนั่นนั่นระวังเด้อ
ช็อตนี้อย่าตัดเด้อช็อตเนี่ย
เคยดอกใบไทยเจ้าของ ไปแล้วครับบ้านแหบาทแรกเตรียมมายาแล้วครับผม เกือบหมื่นพี่น้อง เกือบจะลงไปไทยในน้ำ
เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำแข็งมาให้เจ้าเรียกเอาตัวใหญ่ๆใส่เด้อ ไม่ใช่นิด แล้วเขาจะเอากระติกเขาใส่น้ำ
ปุ่นครับฟังปุ่นกับดงนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผมปุ่นดง พูด หอบปลาขาวขึ้นรอบนั่นนะครับ
เมื่อนี่โด่งเบาแห่ห้างใช่ไหม เบาแห่ที
แต่เบิ่งสิมีตัวใหญ่ๆยักษ์โตบ่ครับบังนี่ กักน้อยเดียวนึงครับประมาณ20 เมตรเองครับนี่ต่างอยู่นี่
คนแท้ๆกันมันบอกอ่ะ
แล้วก็ฟังนี่นะครับผม โอเคครับพี่น้องมารุ่นมาเล่นน้ำน้ำกันครับอากาศร้อนๆนะครับผม น้ำในห้วยก็เริ่มลดลงลดลงแล้วครับเป็นโอกาสดีของการบ้านแหเล่นน้ำ ช่วง จากการ บางเบนจากการเห็นงานครับก็มาเล่นน้ำน้ำกันด้วยครับผม กับพี่น้องเขาว่าเบิ่งคลิปนี้ตุ๊ต๊ะพาลุยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยครับผมทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับใส่ซื้อตุ๊ต๊ะพาลุยนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้ตุ๊ต๊ะพาลุย นะครับ ฟังซ่านสัน ฝนตกตัวเมื่อวานนี่ พอดินร้ายนี่แหละ
โอ้ยอยู่นะครับมันขอยตก3 เมตรนึง
โอ้ มันก็จะซ้ำกันละ
เดี๋ยวก็พอใหญ่ตายแบ่งซะเนาะ เอาขึ้นรถแบ่ง
บ่เคยเห็นพันแบ่งว่านแหจักเที่ย
ว้ายนี่ดีบ้านไหนเบิ่ง
มื้อนี้สิมาขาปลาข้าวให้โดยเฉพาะเล่นบ่เนี่ย พันแบ่ง
โอ้ ตายแล้ว
แม่พุ่นน่ะปวดเอาปลาขาว
หลายดอก
ปิ่งหนึ่งแล้วได้ปิ่งหนึ่งแล้ว
อีกแล้วน้ำมันเฮาได้ปลาคอเนาะ
ไปเอาไปหมกที่ว่า
บ่เอาดอกปลาขาวนะ
เราบ่เอามื้อนี้
ปลาขาวข้าบ่เอา
นี่ก็คุ้มแหอยู่นี่ครับคุ้มปลาอยู่นี่ครับ
โอ้แซงไหน มันมีหลายแซง
ว้ายบ่ขาวแล้วตัวนี้กินนะบอนงามกินนะ
สองหนึ่งดองสองหนึ่ง
เว้ยสวัสดีปลาขาวบอนเนี้ยปะนั้น
ขาวโดด ว้ากระโดดจากเฮ็ดนี่ไปเนาะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับปลาตัวนี้เริ่มบอนงามๆแล้วครับ
โอ้ยเจ็บรุน
พันดวงพันดวง มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนขอเบิ่งปลานะครับ
ปลาเป็นหน้าด่าง
เอานี่ตัว
เอ๊ะปลาคอ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยยังไกลเลย
เอาอย่างเงี้ยไป
ปลาคอบักโลนึงนี่แหละครับ
จากบ่หมันโก้บ่อนปุ๊บที่หน้าด่างหวานกับบ่ถือ
บุ๊บเลยเว้ย
ตัวเรียนนึกว่าจะเป็นปลาบอลเนี่ยตัวงามอยู่โด่งวันนะ
ไปอย่างเงี้ยสุดเนี่ย ดูหน่อย แต่อยู่เมื่อนั้น
นี่ครับ
ไปป่ายังไปขักไปไหนปลาเข็ง
ได้ตัวนี้แล้วครับอยู่คนละฟังเว้ยยืนบ่ถือฟังอีกแล้ว
ดูเดือนอะไรผู้ชายเอ้ยผู้โลได้ดอกดูกันนะ
<laughs> มึงปลาขาวแหลมเป็นมูเป็นมูอยู่พุ่นน่ะ
ทางไหนเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
เนี่ยต้นหนาเนี่ยต้นหนาเนี่ย เห็นป่ะ
มีวัน
โอ้
วานนี้
นั่นน่ะ
คือบักโดงลงมาสิ
แมนแมนแมนครับแมนไปหาโดงละ ไปหาโดงนะจ้านะจ้าละเพิ่นไปหาโดงแล้ว ว้ายพุ่นน่ะตัวมือแปลงแปรแล้ว ตัวมือแปลงแปรแล้วครับ <laughs>
ได้แล้วนะ
อยู่ปะ ว้า
หมดน้ำ
ตัวมือหยังกันนะ
หมดน้ำบ่จม
ตัวมือหยังกันนะ
หมดน้ำบ่จม
หาเลยลงหาเลย ซ่อนเหวะ
โอ้บ่หวานลงมา
ขึ้นยังงามเลยครับผมจะบ่หัวปลาอย่างนะครับนี่กำลังคุ้มเลยเนี่ย
คิดว่าน้ำคิดดี
โอ้สีน้ำแห้งนี่เปลี่ยน สีน้ำแห้งอยู่ มันบก
รอชมรอฟังไปน้ำกันครับ
มันงัวไผ่ป่าแล้วนะ
ใช่
นี่เนี่ยมึงเบิ่งนี่ไผ่สองเดียวหรอ
มองในที่หัน
เออ ลองสาวเบิ่งเขาไปไง คนละมุนไป
นี่ขนาดกากไกลๆนะครับเนี่ย
โอ้
ได้เจอกันอีกบ่เนาะ
ไว้ที่ดู
คือวางสั้น
หากันบ่เนาะแม่นี่ตัวนึง
<laughs> โอ้
โอ้คนข้านี่ไง
คือบ่เห็น
มันเป็นจังซี่แหละพวก
มาทำกันตัวตะกัน
กูพวกป่าพวกคน
ใหญ่มันมาไกลเด้อ
ตายลงเจ้าโดกก็ปูอยู่ข้างนี่มันได้วางแหนวะ
กินของเส้นเตี้ย
ข้อเข็นมันท่วงปลาขาว
<laughs> ตัวเดียวพอเลยเตี้ย แหม่เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว <laughs> ปลาขาววะ
พันกิโลพระเจ้าบ่เป็น
เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว โอ้ เป็นแต่คุณครูดีใจแทนมือแรงนะ
ไปตาอัน ไปตาโดงหน้าโดงหน้า
<laughs>
ตัวนี้ละบอน ไปตาโดงหน้าโดงหน้า
ไอ้พ่อรวม ดูไง
โอ้ตัวเนี้ยใดดอกคนเนี่ย
เป็นไงกว่า
ถือว่าหนี
เป็นไงกว่ามันจอยไอ้ดับ
ล่ะสมตัวบอลอยู่
มันห้าวบ่เข่าดอกมันเป็นหลุม
<laughs> เดี๋ยวบ้างเดี๋ยวบ้าง หาพี่บ้าง
เราบอกพูดไปเอง
เดี๋ยวบ้างเดี๋ยวบ้าง
เอาไปปัจจุบัน
พุ่น
แบงมันบอลกูแบงแบงแบงบอล
พุ่นพุ่นขึ้นไปฮอตบ่
ไม่ได้หรอกตัวบอล
ขึ้นไปถึงแล้วครับผมบ่ให้เบิ่งเลยเห็นตาหางนี่3 โลแล้วตาหางมันนะ โอ้ตัวละโลมันเหรอครับ
ว้าวพอรู้หรอก
เอาจับเบิ่งดีๆได้อขึ้นไปสูงแล้วล่ะมันปลอดภัยแล้วล่ะ
บักโดงนะ
นี่ฟังพี่กับปลาขาวครับ
คนละอย่าง
นี่เราขึ้นไหนบ้างนะ
ไหนมึงต้องไปซื้อเขาตัว
แหขาดไปเลยเว้ย
เจ้าเหี้ยขาดว่าไหนได้คือเขา
แหขาดเมื่อวัน
หลายก็เห็นพวกเขาหวานใจอยู่นะจม หวานถึงเนี่ยหอยแล้วอยู่ในแค่นั้นสามยังบ่พออยู่
เออว่าด้วยภาพคุณละมุมของฟังรถ
นี่ปลาขาวพี่น้อง
7 ขีด 8 ขีดนี่แหละ เอาดีก่อน
คือไปเห็นไงไผเห็นไผบ่น่ะนั่นน่ะข้างหน้าน่ะ
เออมันบุดน้ำ ความมันหนียากอีกแล้ว
ไม่ยากแล้วเพิ่นถีบทิมเลยแล้วแฮ
กำลังใจสิขาดเตี้ยหว่านแหความกันไปอีกเตี้ย
เพิ่นถีบทิมแล้ว
โหดกันเนี่ยโหด
บ้านผมก็อยู่กับโอ้ย
เห็นบอกโก้เด็กน้อยวันแหถือขี้เกียจเกียจแน่
เออ
ปลาอย่างเนี้ย
เออหวาน
แม่ขึ้นต้นหนาตัวตาเลย
วันก็คอยก็ได้
ขึ้นต้นหนาตัวตาเลย
นี่กระเป๋าดำมันต้อยกูเนี่ย
แซ่ก่อนบ่เนี่ยว่าแซ่ก่อนแล้ว
นี่ครับบางส่วนครับพี่น้องแบกขึ้นมาบางหัน ปลาขาวเด้อครับผมไปตัดหัวตากแดดทอดครับเบิดซ้ำนั่น นะครับแต่อันนี้สิมันต้องเอาไปแช่น้ำแข็งไว้ครับเพราะว่าปลาขาวมันสิเน่าง่ายเนาะครับผม เห็ดปลาแดกเห็ดปลาสมนะครับเมนูอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ วันนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับทิดสวยครับ นะครับมาอยู่บ้านเฮาก็ได้หาอยู่หากินที่ละ มวนกบนะครับผมหาอยู่หากิน
อยู่บ้านนอกเขาอยู่ ที่ละ
มือหนึงเบิดมือละ65 บาทก็พอครับอยู่บ้านเฮาเนี่ยว่ามันยังซื้อแนวแก้เตี้ย <laughs> กับเขาหากินครับกับแก้มหากินได้ครับผมแต่แนวแก้มันเฮ็ดเองบ่ได้นะครับ <laughs> โอ้มันมวนไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยอยู่ในน้ำก็ยังหลายอยู่ครับปลา อันนี้จะพอวังนี่บ่เนี่ย
จะพอวังนี่ได้นี่
เดี๋ยวสิเปลี่ยนวังอีกเด้อครับพี่น้องเพราะว่า
ว่าปลาคอเขาเอาขึ้นเขาเพิ่นอยากได้ปลาใหญ่
บางคนเขาบ่อยากเอาปลาขาวปลา
ปลาขาวก่อน
สุดยอดครับเก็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 บเอามาเก็บใส่นี่บ่ถังนี่บ่
แม่น
นี่ไม่เอาใส่ถังเอาใส่ถังนี่ครับนี่ครับพี่น้อง ของผม นี่ครับมันเตรียมน้ำแข็งเตรียมหยังมาเรียบร้อยครับ ไม่ให้ปลาเนื้อปลามันเสียนะครับเอาไปเฮ็ดปลาแดก เห็ดปลาสมนี่ก็แซ่บด้วยครับพี่น้องตัดหัวเอาเห็ดออกดีๆเห็ดปลาสมทอดโอ้โหสุดยอดครับผม
เท่านั้นเดี๋ยว เท่านั้นเราปลาอีขาวเขา ทอดกรอบตากแดดทอดกรอบเสร็จแล้ว
บางคนเพิ่นบ่เอาบางคนเพิ่นเอาปลาใหญ่อย่างเดียว
เพิ่นบ่เอาเด้
นะครับเพิ่นสลัดทิ้งสลัดทิ้งผู้ใดอยากเอาก็ว่าเนาะครับปีนี้อุดมสมบูรณ์นะผมตั้งแต่หน้าฝนมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง
ผมเคยพ่อกันเนี่ยที่ตุ
โอ้ยจะบ่เบิ่งตอนหน้าฝน
ข่อยหัวก็เคยพ่อกันเนี่ย
บ้านผมอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องอันนี้ก็ ยังต่ำกว่า10 กว่าโลแล้วล่ะครับเนี่ย
น่าจะ10 โลขึ้นอยู่ ประมาณ10 โลอ่ะ
เอาเบิ่มหามือหนึ่งได้มือละ70 โลอ่ะ บ้านแห
ก็อยู่ได้กินบ้านเขา ขันน้ำมาแห่งที่หลายกว่านี้เนาะ
แม่น
เห็นบ่
ครับ ปิดปลาไปครับผมเดี๋ยวรุ่นปลาคอนี้น้ำกันต่อไปครับผมบรรดาสิเปลี่ยนวัง โอ้นครับเป็นไงวังแล้วครับเราห้องไปเบิ่งน้ำกัน สิมีตัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเอาขึ้นฟังพุ่นสองเอาขึ้นเพิ่นเอาขึ้นไปฟังพุ่นเป็นปลาคอใหญ่นะครับใส่ประมาณ โลนิดๆนี่แหละครับสองตัวแล้วผมทายให้เบิ่งแล้วมันอาจจะบ่ชัด เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่ง อันนี้เจ้าเดียวนะครับปลาขาวบ่หันเจ้าเดียว เจ้าอื่นบ่ทันได้ทายเลยเดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นมาสิทายให้เบิ่งครับ เอาแล้วบาดเนี่ย
บอกกันนี่ก็บอดเป็น
น้ำลดได้หลายแล้วบ้านแหจอดกันเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย
หางตีนน้ำไปแปะเลยวะ บ่เห็นแล้ว โอ้ บัก พันเจ็ดนะ พันเจ็ด บักพันเจ็ด เจ็ดหลายเนาะ
ปลายังเอาไว้ก่อนแล้วพี่โก้ ขึ้นแล้วครับผม บอนงามๆครับผมถ้าเบิ่งตัวปลา
ดูดิเนี่ย โอ้ปะคอ มันจะออกตัวเนี่ย
บอลเย็น
เอาบอลใส่ฟังซื้อปลาบอลใส่ฟัง
เดี๋ยวเบิ่งพี่โก้ โอ้คุณครับยาวอาลาดเลย
ใช่ป่ะโอ้ปะเปมาเนี่ยก็ดุงหน่อยนึง ตัวชนะด้วย
โอ้จำกันนะ
งำหน่อยเด้ก็มีคนงำหน่อยเด้ อัน ดง
ตายจิโก้
ใจเย้าไงใจเย้า
เรียบร้อย
ของเราตายด้วย
มันว่าเขาฮอดอันนี้เราคือถึงยากอยู่หรอก
กูกับบักหนุนได้แต่มองมันวะ
มองมันเลยว่ะ
โอ้มันตื่นแต่เขากลางด่างพูนหนีไปใส่บุ
ห่อนแล้วพี่น้องเที่ยงแล้วครับผมหิวข้าวแล้ววันนี้ ผู้ถ่ายคลิปกับสิบ๊ายบายกันล่ะครับ
จะออกเหยียบลัดตีนเนี่ยไปที่ตัวลัดเนี่ยมึงออกแค่
ผู้ใด
มันมาพี่เนาะ
ให้ยังจะกู
คนบ้านแหก็กินข้าวกินน้ำไปเด้อตากล้องที่ไปกินข้าวกันล่ะหิวข้าวแล้วนะครับผม
หางฟาด
ผู้ใดมันผู้ใดหาก็ได้อยู่ได้กินได้ขายหมดแล้วครับปลาบ้างเนี่ย นะครับแต่ตัวนี้ก็
บ้านสาวก็ได้สาว
มันเศร้าอะไรเศร้าๆเนาะครับคุณเพิ่นได้เหรียญน้ำเพิ่นก็บ่ฮ้อนแต่แล้วผู้ไทยเพิ่นฮ้อนผู้เดียวนี่
เอาก่อนคานพ่อ
<laughs> ครับ คนไทยในน้ำเราจะไทยในน้ำอยู่พ่อใหญ่ ครับ ไปกลับกินข้าวแล้วครับพี่น้องถ่ายคลิปก็อย่าลืมครับอย่าลืมมาเบิ่งมากด Subscribe ให้เด้อครับ
ตะไคร้กด
กดค่ากดใบบักกูดเตี้ย ไปพอกันไหมคลิปหน้าด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แล้วกูได้เก็บเห็ดแปมกันได้เก็บเห็ดไหนพาไปเอาเห็ด
แจมแล้วจังไรฝนตกสิพี่โก้พาไปเก็บเห็ดครับผม จัดไป